กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาบ้านบึงมะลูอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมโอ้เมื่อคืนได้ยินว่าพายุแห้งครับทั้งนี้เนาะพายุแห้งต้นไม้ล้มแล้วนี่นานาเด้อครับท่านผู้ชม พอเที่ยงมาติดตามตัวเลขของปู ซึ่งกลุ่มแม่ไพ่หรือว่าป้าอ๋อยหรือว่าป้าพูนเพิ่นจะขึ้นไปหาอยู่เรื่อยอยังงวดที่ผ่านมาก็ให้เป็นเจ็ดศูนย์ครับท่านผู้ชม ตัวเลขของปูจะบ่หลายดอกครับพอเที่ยงได้ยินมานานแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ไปทายถ้ำเนาะพอเที่ยงก็เลยบ่ได้ขึ้นไปครับผมเพราะเพิ่นบ่ให้อันช่อง YouTube ไปทายถ้ำแต่ว่าพอเที่ยงก็ได้มาแล้วครับงวดนี้ตัวเลขเพราะว่าปู่เพิ่นบ่ค่อยสบายครับเพิ่นจะเดินทางไปโคราชไปอำเภอชุมพวง ก็เลยสั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นกลุ่มประพูนแม่ไพ่หรือว่าป้าอ๋อยยังสี่ขึ้นไปหาไปจังหันจังเพศจังสี่นะครับเพิ่นก็ได้ให้ตัวเลขมาเป็นงวด ของงวดประจำวันที่1กรกฎาคมพศ2565เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำคุณป่าว่าเพิ่นให้มาเป็นตัวใดแต่ได้ยินว่าหางวดซ้อนนะครับที่เพิ่นให้มาถูกนี่ไปครับท่านผู้ชมว่าหลายใหญ่ห่างเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ผมพุ่นนั่งอยู่ทางในพุ่นครับเพิ่งมาแต่วัด กราบสวัสดีครับป้าพุ่นกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับแม่ไพ่นี่ครับ กลุ่มเพิ่นไปไปวัดมาเนาะพึ่งมา
ไปวัดมามื้อนี้บ่ความฝันเจ้าของบ่ทันฝันอยู่
นี่ครับ
กราบสวัสดีค่ะป้าพูน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปนี่คนหนึ่งเมื่อล่ะครับ ผมป้าอ๋อยเมื่อแล้วก็เลยก็เลยฝากไปเบิ่งคุณยายเนาะ
ทำไมผู้อยู่เฮือน
สวนกันอยู่ สวนกันอยู่ก็พอเที่ยงอยู่
เปล่าหลายก็ยังว่าอั่น
เปล่าหลายโอ้เพิ่นให้งวดนี่เป็นคำว่าคล้ายๆว่าเพิ่นบอกเป็นงวดสุดท้ายของอยู่นี่เนาะเนาะป่าเนาะ
แม่นเราบ่ได้อยู่เราสิไปจำษาจำพรรษา
อืม
คันมีหยังเพิ่นจั่งสิติดต่อมา
อยู่พู้น
โอ้เขามีหยังเพิ่นจังสิติดต่อมาเอง
เอาเบอร์ไว้อยู่
อืมครับผมเนาะแสดงว่าขึ้นไปงวดนี้ถือว่ายังโชคดีอยู่ครับที่ได้ให้มาแบ่งให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะ
แม่อยู่เลขเราก็มีแค่นั้นล่ะ
ก็บ่หลายเนาะป่าเนาะ
บ่บ่หลาย
เพิ่นเดอันนี้ให้เพิ่นก็หัวเด้
บ่หลายเด้
เน้นเพิ่นเน้นนี่
ยิ้มตุยตุยถือเลขเจ้าของเลขมากคักเพิ่นว่า
สามศูนย์ศูนย์สาม
เพิ่นว่า
หลวงพ่อเพิ่นว่า
เพิ่นเน้นเออ
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าให้แม่ไพ่
แม่นก็นี่ก็เลยบอกเพิ่นว่าโอ้ยหลวงพ่อเอ้ยลูกไปสุรินทร์รถก็ไปเหยียบตะปูเลยว่า
โอ้
<laughs> มันก็หัวข้างสามศูนย์ได้เพิ่นน่ะนั่นนั่นนั่นเพิ่นว่า
หัว สามศูนย์หกสามศูนย์นี่เนาะของแม่ไพ่เนาะ
เลขรถหกสามศูนย์
ว่าแต่ว่างวดก่อนของน้องพุ่มก็ถือว่าถือได้บอกบอกก่อนบอกที่สองบอกว่าหนึ่ง
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์คันเอาเปลี่ยนนี่หนึ่งสามศูนย์กับเจ็ดสามศูนย์เนาะ
กับ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
แม่นตัดเอาหมุนเอาก็ได้แล้ว แต่ว่าจะว่าสิมาติดตามน้องพุ่มละมื้อนี้แต่ว่าพอดีเพิ่นบ่อยู่
มันก็แปลให้อยู่ตัวมือสุดท้ายเลขสิออก มันก็
นั่นก็เลข
แมนแมน
แปลให้สาม
ที่ออกนั่นเพิ่
แมนบ่ป้า
ศูนย์เจ็ดมันว่า
นว่าเออ
เออ
แต่แม่กะ
สามจุดเจ็ด ยังบ่ได้เลย
แม่กะบ่คิดออกสิโทร
โอ้เพิ่นบอกสามศูนย์เจ็ดใบมือสุดท้าย
แม่น
อ๋อมือสุดท้ายนั่นก็ให้เพิ่นไปหาตาเพิ่นก็ไปเพิ่นก็ทวดเพิ่นว่าแล้วอ่าทวดว่าตัวไหนลูกเพิ่นก็สี่ใส่อีกหม่องเก่าหนึ่งสามศูนย์บัดนี้เพิ่นก็ย่างออกมาเพิ่นก็
มันก็มาบอกเนี่ย
หันหน้ามาหาแม่สามศูนย์เจ็ดเพิ่นว่า
สามศูนย์เจ็ด
เออ แม่ก็เฮ้สามศูนย์เจ็ดอีกแล้วแม่ว่า แม่ก็เลยเสยบัดนี้พอดีพอสีโทรมา เพิ่นก็บอกให้เน้นอยู่ดอกพ่อสีว่าหนักปากบ่ได้บอก เพิ่นก็บอกแต่ว่าศูนย์เจ็ด
อ๋อ
ทางนี้ก็เลยว่าสิเอาสองร้อยคูณเพิ่นว่าซื้อหยังหลายเอาพอได้รุ่น
บอกว่าต้องกลับพร้อมนะ
ร้อยหนึ่งก็พอ บอกว่าต้องกลับ
โอ
ก็พูนก็บ่กลับน้ำ
แต่ทางนี้ด้านกลับทางนี้มัก
้
เฉย
ไปไหนต้องกลับบ้านทางนี้ว่าก็เลย
โอ้ศูนย์เจ็ดอันใดได้มาน้ำน้ำปูน้ำ
แม่น
ได้มาน้ำปูน้ำ
มือสุดท้ายละมือ
อืม
เออก็ได้มาน้ำลูก
เลข งวดโค้ง
อืม
ไส้น้ำ
สุดท้าย
อืม
ก็เลยว่าสิเอาสองร้อยพอสีเพิ่นว่า อันเจ็ดศูนย์สองร้อยศูนย์เจ็ดสองร้อยเฮ้ยร้อยหนึ่งก็พ่อพ่อได้รุ่นกับคนซื้อเนาะร้อยเดียวคือเก่า
ซื้อแล้วซื้อจะบอกกลับปัวบ่ต้องกลับบ่กลับคือกัน
ก็บอกกลับ แต่วันนี้ว่าไปไหน
บ่กลับ
ประพูด
ต้องกลับก็เลยว่า
ประพูดนี่ไปว่าอยากกลับมาเลยครับท่านผู้ชมประพูดนี่
มวนหลายมวนหลายว่าอยากกลับ
มวนหลายบ่อยากกลับเลย
แต่ทางนี้ห่วงห่วงคนห่วงคุณถวดคนสวยต้องกลับ
เออกลับมาตลอดเนาะ
โอ้กันสิตาย
กลับตลอด
ก็ถือว่าถือว่ามีโชคมีลาภตลอดครับ
ไปนับกันนี่แหล้ว
เอามาครับท่านผู้ชมมาเที่ยงจะพาเบิง
พูด มื้อนี้เพิ่นก็สั่งให้ไป
แม่นบ่ป้า
เราสิบ่อยู
เพิ่นโทรมาบ่อกเพิ่นมาหอดเด็กๆเมื่อคืนเพิ่นก็เลยสั่งให้มาหมดสุคนก็เลย
เราบ่สำบายเราไอออกเลือด
โอ้ไอเป็นเลือด
ไป
ไอเป็นเลือด
อืมเพิ่นก็เลยให้มา
เพิ่นก็
เอากับ
อืม
เลยว่าลูกศิษย์เพิ่น
เมืองไว้เป็นแนวทางเนาะ
แม่น
ลูกศิษย์เพิ่นเลยขอไปอยู่พุ่นมันอยู่ใกล้
อ๋อ อยู่ชุมพวง
อยู่อำเภอชุมพวง
ครับ อืม แต่ว่ากาเพิ่นก็เอาเบอร์ของกลุ่มของป้าไปอยู่
แมนอยู่บึงมารู้เอามาเบอร์เบอร์หนึ่งเราว่าเอาของไผก็ได้เราผู้ใดติดต่อง่ายก็เลยให้ไผ
โอ้ เพิ่นก็ยังถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่เนาะ
เขียนให้ แม่นแล้วยังห่วงอยู่แล้ว
เพิ่นยัง
เพิ่น
ว่า
คิดฮอดอยู่เพิ่
ยังห่วงอยู่
แล้วว่าบ่ทันได้ขึ้น
นนะ
โอ
กะอัน
ฮอดอยู่แล้วว่า
้
สิมาเยี่ยมอยู่ดอกเพิ่นนะโอ้พรรษาก็สิมาเยี่ยมอยู่เพิ่นนะ
แสดงว่า FC ทุกท่านจะมีโชคมีลาภเพื่อกันนะครับพอเที่ยงมาได้เห็น
เห็นบ่ได้แพงได้มาก
พอดีเนาะตัวเลขของงวดสุดท้ายของปู่
บ่ทันเคยได้น้ำเพิ่นจักเทื่อดอกเขาบ่ได้แพงแล้วล่ะผู้ใดมาก็บอกบอกไปแล้วไผสิเอา
อืม เพราะว่าตามตรงส่วนมากจะได้ แต่วันหวยออกพอเที่ยงก็เลยบ่ค่อยบ่ค่อยได้ตัวเลข
ไม่ออกก็ได้ตัวเก่าล่ะแต่เพิ่นหักย้ำ
ครับ แต่ว่างวดนี้พอเที่ยงมาเจอพอดีครับท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นเป็นโชคเป็นวาสนาของ FC หลายๆคนหลายๆท่านก็ได้ครับหาชื่นชอบตัวเลขเนาะ
พ่อพอดีตัวกำลังมาฮอด
นี่ครับท่านผู้ชม
กำลังมาหอดได้เดียวนี่
อืม
กำลังมาหอดว่าสัน
มาหอด
เอาเพิ่นให้
แม่ไพ่ว่า
ฮ้อนฮ้อนมาหอดฮ้อนฮ้อน
ตัวนี้แหละแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวนี้
เออ
เอาสมมุติเฮาให้แม่ไพ่เขียน
นี่ นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ดิ
เป็นตัวหนังสือ
จะเป็นปากกาเนาะป้าเพิ่นเขียนมา
เขียน เออเพิ่นเขียนแบบนี้แหละ
เพิ่นเขียนแบบนี้ล่ะ
โอ้ของของปู่เขียนเองหรือเปล่าครับนี่
หลวงปู่เพิ่นเขียนมาแบบนี้ก็เลยมาหลอกกันไว้แบบนี้
โอ
เบิ่ง้เบิ่ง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 สิให้เขียน
โอ้บ่เห็นเลยบัดนี้
เบิ่งนี่ตัวปู
โอ้ปากกา มันจะเนี่ยเห็นยากคือ FC เพิ่นไว้ดีตัวนี้เนาะ
ก็ให้ไอ้นั่งเขียนเราก็ได้ตัวนั่งเขียนไหมนั่ง
เนี่ยก็เขียนใหม่ที่ละเขียนหลอก
เอาให้แม่ไพ่ซะเขียน
เออ
เอาให้แม่ไพ่นั่นเขียนเอา
นั่นเอาสมุดเฮานะ
เอาแม่ไพ่เขียน
นี่นี่นี่ตัวปูเขียนใหายเพิ่นเขียนตัวใหญ่อยู่เด้อนี่คือกันโอ้ลูหีตกโอ้
อืม มึงมึงมันมันสัตว์บ่
ใส่ป่ามามาให้ผมเมืองป่า
นี่นี่นี่
มันเป็นปากกาคือ
โอ้
นี่
เก่าเลย
เอาแม่แม่ไพ่เขียนใส่สมุดให้เนี่ย
ปากกาคือเก่า เออ เขียนตัวใหญ่ๆเออ
นี่ครับ
นั่นล่ะ เออ
นี่เป็นลายมือของปูเพิ่นเขียนให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ลายมือของปูล่ะนะ เออ
ลายมือของปูเพิ่นเขียนให้แต่ตัวนั้นเป็นกลุ่มประพูนมาหลอกไว้เนาะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าปูเจกก็ยังบ่ทันได้ไปเอาคันติดตามก็ว่าหันไปเอาก็ได้อยู่
โอ้นี่บ่ โอ้บนนี่หาแปดห้าแปดหก
เออแปดห้าแปดหก
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
ครับผม บน ล่างนี่เจ็ดเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ศูนย์สาม
ไม่ใช่
เจ็ดสี่นี่คือกันจากเจ็ดหาไว้
โอ้ตัวตัวกันจากเจ็ดห้า
ลางตัวกันตัวกันได้นี่เจ็ดสี่
แมนตัวนี้ล่าง
อ๋อ ตัวล่างนี่มีศูนย์สามกับหนึ่งสาม
แมน
เออแต่ว่าเพิ่นเน้นลาง
อืมเพิ่นจะให้เน้นให้ล่าง
อืมเขียนเขียนเน้นได้นี่ก็ได้
โอ้ย
อืม
FC สิได้
ว่าอย่าลืมเด้อครับท่านผู้ชมเลขศูนย์มาแห้งเด้อปีนี้กันปูว่าเน้นล่างนี่ห้วยก็มักเป็นศูนย์สามผุนแล้วก็แม่นพอเที่ยงเนาะ
เออ เน้น เออ เออนี่นี่นี่เอาตัวนี้เอามาตัวหนาของป่ามันจะหาย
จังสี่นี่ละเพิ่นวาจั่งสี่
ลายมือปู
กันปูว่ามักเน้นให้ล่างนี่ก็ห้วยศูนย์สามผุนแล้วมักเลขศูนย์หลายกว่าแล้วเนาะ
อันติดตามกับมือสุดท้าย มือสุดท้ายปูสิเน้นให้
อื
ปูเอาเบอร์โทรกลุ่มนี่ไปอยู่
ม
งวดก่อนเพิ่นสิเขียนให้จังซี่
นี่ครับ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งตรงงวดก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะที่เพิ่นให้
เออ แล้วเขียนให้
เพิ่นก็ว่า ตัวนี้กับตัวนี้ เพิ่นก็ว่าเจ็ดศูนย์
โอ้
สามศูนย์
โอ
แค่นี้
้
อืม
งวดก่อน
หมดก่อนเพิ่นเขียนให้
อืม
มือสุดท้ายเพิ่นก็มาเน้นตัวนี้
แต่ว่าตัวนี้คือเพิ่นสั่งไว้ว่าฟันธง
โอ้ฟันธง
ฟันธงแถมบอกบอกกลับพอ
เออ
ผู้ผู้ไปก็ซื้อซื้อ
แต่ว่าแต่ว่าพอสีนั่นฟันดีหลี
ฟัน แต่ว่าบอกกลับ
เพิ่นซื้อห้าศูนย์เจ็ดเลขรถมอเตอร์ไซค์ก็เลย เพิ่นบอกกลับจักบาทเมียเพิ่นนั่นก็เอาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดยี่สิบบาท
โอ้ยเจนคือกันกับป่าเนาะ
คน คนงบหน่อย
เจนคือกันกับป่าพูดเนาะป่าพูดนี่พูดเรื่องนี้ครับแต่ผู้ชมนี่
มัน บ่แม่นหยังใดบ่แม่นว่าหลงได้กลับบ่กลับเนี่ยแต่ว่ามันทุนหน่อยนะ
มันทุนหน่อยก็เลยเอาตรงๆรอด
มีมีธุระที่ไปทางหน้าปักเลยบัดนี้บ่มีธุระระวังป่าตุ้มได้บัดนี้
ก็สองตัวเนาะที่ว่าเพิ่นเน้นเนาะเนาะไม่
แม่
แต่ว่าตัวนี้
ไพ่เนาะ
แม่น
ก็เป็นเลขมากกว่าพูดแน่ไดเจ็ดห้าเพิ่นว่าไผสิมักตัวใดเก่าสองก็ยังมักมักตัวนี้
เออมันเด็ก ไปสิมา
อื
เออเพิ่นบ่น่ะเคยเพิ่นก็จังว่าอยู่นั่น
ม นี่ครับท่านผู้ชมเนาะเอาพอเที่ยงจะบอกให้ให้ฟังใหม่บนนี่เป็นแปดห้าแปดหก
นี่ นี่โตงวดก่อนเพิ่นเขียน
แต่ว่าตัวกันนั่นครับ ผมตัวกันจากห้าเจ็ดห้าเพิ่นว่าให้ให้เจ็ดสี่น้ำแน่ปูสิบายสิละเนาะ
ตัวกันละเจ็ด
แม่น
ถือกันไว้น้ำแน่
สี่
แต่ว่าปูจะให้เน้นล่างครับ ผมเน้นข้างล่างศูนย์สามกับหนึ่งสามถ้าเป็นพอเที่ยงพอเที่ยงก็มักศูนย์สามหมดแล้วแห้งเนาะ มักมักมีศูนย์
งวดนี้เพิ่นฝ่าวเด้อเพิ่นบ่คุยบ่เว้าอีหยังให้ฟัง
บ่คุยบ่เว้าหยัง
โอ
คิดว่าแต่เพิ่
มาฮอดเพิ่นกะ
้
นก็บอกว่าแต่คืนฮอดกลุ่มนี่
คือฮอดเอิ้นเอิ้น
อืม
ขอเบอร์โทร
มาเพิ่นว่า
คันคันติดตามเบอร์โทรพระอาจารย์บ่มีดอกแล้วว่า
เพิ่นบ่ให้
บ่
เพิ่นบ่ให้
มีแต่เพิ่นเพิ่นสิโทร
บ่ให้
คนโทรเขาหลายจัก
มาเอง
เพิ่นสิโทรมาเองคัน
สิรับจั่งใด
อ๋อ
เพิ่นเอาแต่บางคนโทรหลายแล้วเปิดโทรศัพท์เราสิได้เฮ็ดหยัง
โอ้แสดงว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของ FC ช่องสตาร์ดา channel
เออไปจังบุญน่ะ FC อยู่ไสได้ยินก็ลองเบิ่ง
หรือว่าไอสตาร์ channel เลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเราพิจารณาเบิ่งเนาะป่าเนาะ
แม่น
ก็เฮาก็ให้แค่เป็นแนวทางแม่นบ่แต่ว่าของปู่เพิ่นเข้า
นี่มันมาหางวดให้ถือทุกงวดได้แต่ผู้ผู้ผู้ไปเนี่ยบ่ถือเพราะเทื่อ
หางวด โอ้เพิ่นเพิ่งมาหางวด มาจำพรรษาอยู่นี่
หางวด แม่น
แต่เข้าทั้งหางวด
แล้วว่าสิจำพอดีแล้วไอออกเลือด
โอ
แล้ว
ลูก
้
ก็เลยกลับไปจับญี่ปุ่น
ลูกศิษย์เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นก็เลยรับไปไปอยู่น้ำบ้าน บ้านที่เป็นบ้านห้างดอกถามเพิ่นอยู่
อืม
บ้านห้างเขาบ่มีเจ้าของ
แต่ว่าที่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่ทั้งผู้บ่ป่ะ
อยู่เทิงภู
เพิ่นในผู้
อยู่ไกล
ทั้งผู้
สิเป็นหน้าผาให้เพิ่นอยู่
บ้านแหล้ว
อื
เออ ไปอยู่ในถ้ำอยู่ยอดภูอีหลีเด่น
ม ครับ
พอดีร่างกายเราบ่หาย
อืม
ก็บอกเราอยู่หาโขมหลายที่ปูอย่าหาโขมก็ก็อยากใส่หนี้มันไม่โยม
<laughs> อยากใส่นี่แม่โยม
ใส่หนีแม่โยมเพิ่นว่า
นี่แม่สิอยากใส่หนี้โยมล่ะบ่อยากติดหนี้ตายก็บ่ย้านดอกระวาง
อัน ของ
โอ
สิเด้
ของที่บึ้งมาลู่เอาไปให้นั่นขอดไปนำหมดเลย
หุบไปเบิดเลยนี่มักแห้งงวดนี่วะ
บ่เอาไปนำเบิด
เออ
ก็ได้เงาะไป
อ๋อ
พัดสตอไปเพราะแต่เปิดดอกอู้คือมักแห้งแต่สตอว่าซั่น
ให้
อื
พัดสตอเด้อแซ่บคักเลยแล้วว่ามักหมดซุอย่างเลยมื้อนี้เพิ่นว่า
ม
ผลไม้ก็บ่ให้กินน้ำดอกเด้อเพิ่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นมันสิบาปเพิ่นเอาเพิ่นก็ใส่แดงให้หน่อยๆที่เหลือฮุบไปเลยเอาไปขึ้นรถให้ข่อยเพิ่นว่า
หุบหุบของอันบึงมาโลหมดเลยในงวดนี้มักแห้งว่าซั่น
เอาท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งหนึ่งก่อนพอเที่ยงจะปิดคลิปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วก็บอกคำเดียวเราเป็นห่วงเบิ่งมาโลนั่นล่ะบ่ทันใด
แม่นยีดอกได้มาเพิ่นให้มาก็มีแต่ซื้อพากันซื้อแต่ตรงๆเนาะ
เป็นหนี้เป็นหนี้เพิ่นแล้วว่า นำมาตอนมันตอนแล้วว่า
แม่น
ก็บ่กลับบ่เกือบไปแล้วก็กลับมาคือแม่ไพ่แน่แม่
เอาว่า ปูไปก็ขึ้นฮอดแล้วได้แล้วหันหลังหายไปก่อนเด้ออุ้ยหูจักขึ้นฮอดวะ
แม่ไพ่เรามีโชคสามสี่งวดซ้อนกันล่ะครับท่านผู้ชม
ไอ้ไพ่มันไปรุ่นมันยังถือเลยแหละ
นั่นเราหูจักเนาะ ไปแล้วเราก็หูจักกลับมาว่านี่ขึ้นลงขึ้นเทิงเราก็ลงข้างล่างนํเนาะ บ่พูดนี่ไปบ่ย่อมจะกลับบ่นี่
บ่กลับแล้วทุนหน่อยเนาะบ่มีผู้หานะ
อ่าครับผมเนาะตัวเลขพอเที่ยงจะสรุปให้ฟังครับผมปูไหงวดของวันที่
ก็ลองเบิ่งได้มากก็แบ่งกันทุกคนนั่นล่ะ
16 กรกฎาคม พศ 2565 ครับผมไหมาบนนี่จะมีอยู่ 3 ชุด 8 5 8 6 แล้วก็ 7 4 3 ตัวมีชุดเดียวครับ ก็คือ 575 ล่างนี่ปูบอกว่าเน้นแห้งเด้อเน้นเด้อว่าแต่เบิ่งเพิ่นขีดครับเพิ่นขีดอยู่ซื่อใดให้ท่านผู้ชมสังเกตเอา
แล้วแต่สิพิจารณาเอาเลข
0313 เบิ่งเอาโลดครับงวดก้อนนี่เพิ่นก็ให้เน้น70ขึ้นเบิ่งมันก็แม่นในงวดก่อน30กับ70เพิ่นให้เน้น70เนาะงวดนี้มันเหลือแต่3003เนาะงวดมันสิบ่ตู้มีดีบ่ <laughs> แต่ว่าก็ถือว่า FC หลาย ๆ ท่านคงจะมีโชคมีวาสนาล่ะครับ ผมถึงว่าพอเที่ยงได้มาเห็นตัวเลขของปูเนาะเพราะทุกงวดที่พอเที่ยงมาบึงมาลูกก็บ่ค่อยได้เห็นครับ ผมบ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยได้เห็นอีดีเนาะ
นังเทือมันถือเลขกับ FC มากก็ลองเบิ่งพิจารณาไปล่ะ
เนาะป้าเนาะ
เออขันมากกะจัดขันคัดกะพานคือว่านั่นล่ะให้
บ่มีไผฮู้ดอก อืม
น้อง
เป็นแนวทางเนาะ
ได้มากก็แบ่งกันไป
ส่วนน้องพุ่มเดี๋ยวเขาจะคอยมามือหลังครับท่านผู้ชมต้องมาวันเสาร์อาทิตย์น้องเพิ่นอยู่ต้องคอยมาถามมึงอีกเนาะว่าเพิ่นไปขอน้ำถวดเพิ่นได้ตัวใด
ว่า เดี๋ยวไก่สิหอดวันพระก่อนจะให้เพิ่นไปขออีก
เอาครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณแม่ไพ่ละกะป้าพูนครับผมเนาะทั้งสองท่านครับผมขอบคุณครับ
จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ที่ยังไปเอาตัวเลขมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องอยู่ครับผม
ไปเรื่อยละ.